วันนี้เราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ต่างๆของ ที่อยู่ในที่สามารถใช้ในการสอนวิชาสังคมศึกษาได้นะครับ ก็อย่างแรกเราก็ต้องพิมพ์ ข้อความว่า Social Study Worksheet ลงไปใน Search Engine ของ Google หรือช่องค้นหา เราก็จะมาลองหาโปรแกรมแรกกันนะครับ ก็ อย่าง อันนี้ดีกว่า ก็จะเป็น เนื้อหาต่างๆ อย่างที่เราสนใจเกี่ยวกับ อย่างเช่น แมปของ ภูมิศาสตร์ก็ Geography เราก็ลอง หาสักอันหนึ่ง ที่คิด เซาท์อเมริกาใต้ ก็จะเป็น แผ่นชีต ตัว หรือที่เขาแจกฟรีก็จะเป็นของ ก็จะเป็นพื้นที่รัฐทั้ง ก็จะให้ตอบ คำถามแล้วก็จะมีเฉลย ต่างๆ ก็จาก 45 องศาริม ก็อย่างข้อ 4 ก็จะตอบเป็น หรือข้อ 5 กับฮอสตันกับเท็กซัส หรือข้อ 7 ก็ตอบเป็นไมอามี่หรือฟลอริดานะครับ ก็ เรามาลอง ตัวต่อไปดีกว่า ก็ Education ลองเว็บไซต์นี้ ก็จะเป็นเว็บไซต์ ที่เราสามารถเลือก ชั้นหรือเกรดในภาษาอังกฤษ ก็ ลองสัก เรารอบนี้เอาเป็น History ประวัติศาสตร์ ก็จะมีอะไรมากมายที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็ จอร์จวอชิงตัน เรา ลองมาดู ก็จะสามารถดาวน์โหลดเอกสารไฟล์ชีตได้ ก็ ถ้าจะดาวน์โหลดก็ต้องล็อกอิน Facebook หรือ Google แต่นี่ก็จะเป็นไฟล์ตัวอย่าง ก็ เรามาลองเว็บไซต์ต่อไปเลยดีกว่า Neopets ก็เว็บไซต์นี้ก็ ไม่ต่างจากเว็บไซต์ที่เราเท่าไหร่ที่สามารถเรียกเกรดได้ก็ อย่างเช่นเรา เกรด 7 หรือก็คือม.1 ถ้าใน แล้วก็เอา เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนาะ Geo ก็ จะเป็นเนื้อหาต่างๆที่ เกี่ยวกับชีตที่ใช้ตอบสอนหรือ ที่สามารถกดดาวน์โหลดได้ก็ จะเป็น ให้เราสามารถดาวน์โหลดได้แต่ที่มันขึ้นของผมที่มันขึ้นว่าตัวอย่างก็จะเป็นเพราะผมยังไม่ได้ล็อกอิน มันเลยต้องบังคับล็อกอินถึงจะ ให้สามารถเราดาวน์โหลดได้โดยไม่มีลายน้ำพวกนี้ หรือเว็บไซต์ Social Study Workshop ก็จะมี ออกไปจากเว็บที่แล้วดิทำเป็นลืมๆดีกว่า หรือว่าเราจะหาจาก ในหน้ารูปภาพก็จะมี เอกสารต่างๆที่เราสามารถนำไปใช้ใน ชั้นเรียนได้ ก็ ผมขอจบ การแนะนำเว็บไซต์ต่างๆที่สามารถใช้ในการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษา ได้ณ บัดนี้นะครับ ขอขอบคุณ